สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมอแพรพรายอีกครั้ง ในช่วงพลังงานรักจากจักรวาลประจำสัปดาห์สำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะสัปดาห์นี้จักรวาลส่งสัญญาณพลังงานแห่งความรักความเข้าใจ และการเปลี่ยนแปลงมาถึงคุณอย่างชัดเจนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนหมอขอให้ทุกคนตั้งจิตให้สงบหายใจลึกๆเปิดใจรับข้อความจากจักรวาลไปพร้อมกันค่ะ สำหรับคนโสดสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งความหวังใหม่ๆมีโอกาสที่คุณจะได้พบคนใหม่ที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้งหรืออาจเป็นช่วงที่คุณได้ค้นพบเสน่ห์และความรักในตัวเองมากขึ้นจักรวาลอยากบอกว่าคุณสมควรได้รับความรักดีๆและหากเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองโอกาสดีๆจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดแต่อย่าลืมดูแลหัวใจของตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ สำหรับคนมีแฟนช่วงนี้อาจมีเรื่องที่ทำให้ต้องพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากความไม่เข้าใจกันแต่ถ้าทั้งคู่เลือกที่จะเปิดใจรับฟังและพูดคุยด้วยความจริงใจความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นจักรวาลแนะนำให้ใช้เวลาร่วมกันเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กันอย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ความอดทนและการให้อภัยจะนำความสุขกลับมาให้ทั้งสองฝ่าย สำหรับความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนหรือความรักที่เป็นความลับช่วงนี้อาจมีความลังเลความหวั่นไหวหรือความไม่มั่นใจในอนาคตของความสัมพันธ์จักรวาลอยากให้คุณอดทนและใช้เวลาไตร่ตรองถึงสิ่งที่หัวใจต้องการอย่างแท้จริงบางครั้งการเว้นระยะหรือถอยกลับมาตั้งหลักจะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะตัดสินใจเดินหน้าต่อหรือปล่อยวางทุกอย่างล้วนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจของคุณในเวลานี้ สีเสริมพลังรักประจำสัปดาห์นี้คือชมพูสีแห่งความอ่อนโยนและความรักบริสุทธิ์ลองสวมใส่หรือพกพาไว้ใกล้ตัวเสริมพลังงานดีๆให้กับหัวใจนะคะและเสียงกระซิบจากจักรวาลสำหรับหัวใจของคุณในสัปดาห์นี้คือจงเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีและอย่าลืมรักตัวเองในแบบที่จักรวาลรักคุณหมอแพรพรายขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ